รุ่งสุริยากันต่ออีก รุ่งทิพย์
เพคะเจ้าพี่
วันนี้แล้วสินะ ที่พี่จะพาเจ้า เดินทางสู่แผ่นดินโลมิสัยของพี่
เพคะ
พี่ได้เป่าประกาศให้ทั่ว ว่าวันนี้ ที่จะพาพระมเหสีเทียบประทีปเสด็จเลียบเมืองเพื่อให้เราราษฎรเนี่ย ได้ยนโฉมของเจ้า
เจ้าพี่เพคะหม่อมฉันรุ่งทิพย์ขอฝากชีวิตของหม่อมฉันไว้กับเจ้าพี่ด้วยนะเพคะ
ทุกคนฟังให้ดี วันนี้ข้าพเจ้ารุ่งสุริยา จะเดินทางกลับสู่แผ่นดินโรมิไซณวันนี้ ไปกับพี่
เพคะเจ้าพี่
พี่จะพาเจ้ากลับไปแต่งงานที่นั่น
หม่อมฉันดีใจเหลือเกิน
จะดีใจกับพี่นะ
ไปนะเพคะ
รักเอ่ยรักมันจะไม่ลืมวันคำมั่นสัญญา รักเอ่ยรักมันจะไม่ลืมวันคำมั่นสัญญา จะไม่คิดหลบหน้าโอการดาจงเชื่อใจ
เพคะ
จะไม่คิดมีใหม่โอสามวัยจงเชื่อคำ
น้องก็รักพี่โอ้คนดีนี่พี่จงจำน้องก็รักพี่โอ้คนดีนี่พี่จงจำอย่าได้เพ้อต้องนอนพรำจงจำให้ดีอย่าได้เพ้อให้บนพรำจงจำ
เตรียมเดินทางให้ครับ ออกเดินทางกันเลย
เชิญเสด็จพะยะค่ะ ที่รักจ๋าไปกันจ้ะ
ส่งกำลังใจต่อไปครับท่านผู้ชม อ้าว